กินเต็ม โอ้โหจะดู เทอร์โบค่อยล่น โอ้ยเราก็ไปกดมือตั้งนาน
やるしかねえ。
เอามาดิ โอ้สองหมื่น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 ไม้แรกหมื่นหนึ่งไม้สองหมื่นหนึ่งเอามา โอ้แต่โบนอกมันไม่แตกเลยนะเพื่อนๆค่ะ เข้าฟรีมันจะจ่ายเราไหมเนี่ย วัดไป อืม โบนอกไม่ค่อยได้เลยอะคอมโบในเข้าฟรีนี่คือแบบกังวลแล้วอะอันนี้พูดจริงนะ คูณไล่มา คอมโบไล่จัด สองร้อย ได้ ฟรีในฟรีโลกมา มา มา ฟรีในฟรีเป็นร้อยเจ็ดโดมาเลยจ้ะถอนทุนคืนมาเด้อถอนทุนคืนมาเด้อ โอ้ยเราก็ไปกดมือตั้งนานไหม แต่ตัวคูณไม่ค่อยออกเลยนะ โต๊ะ ตัวคูณไม่ค่อยออกเลยนะเพื่อนๆ โต๊ะ อุ้ยออกมาหลายๆเนี่ยออกมาเยอะๆหน่อย สวยพอโบไปอีกได้อยู่ไหม คูณมา ฮู้ พิมพ์ถอนทุนคืนนะเลิกเล่นเลยเรียบร้อยเรียบร้อยพันเก้ามาโต้ค่ะเฮ้ยหน้ากากจะโต เอาละ ทุนไปถึงสองหมื่นไม้แรกเล่นเอากำไรไม้สองเล่นเอาทุนคืนยังว่า เฮ้ยฟรีในฟรีมาอีกได้ไหมสามรอบไปเลย สวย อีกแปดพัน แต่มาทุกดอกก็น่าจะได้อยู่นะโซะ เรียบร้อยมาได้อีกนิดเดียวโอ้ เรียบร้อยพันสี่มาล้างเพลงมาเลยค่ะอีกนิดเดียว เทโบ
俺にかなうわけがない。
อีกสี่พันมานี่ ถอนทุนคืนยังวะ